อีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาไปปลูก ไม้กระถางลอยฟ้า ซึ่งกระถางนี้มันจะทำยากกว่าเพื่อนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ ลึกข้างในเข้าไปตรงนู้นนะคะเนี่ยลึกเข้าไปตรงนู้นแล้ว ที่สำคัญมันห่างไกลจากลำไผ่ตรงนี้ที่ป้าจะห้อยโหนขึ้น ก็ลองดู ลองดูนะคะ ลองดูว่าป้าจะทำสำเร็จไหมเนาะ โอ้มันจะอยู่ ยังไงเนาะป้าเปียกอึ๊บ ป้าก็ขอฝากพันไม้ไว้ใกล้ๆ ใกล้ๆมือนี้จะไว้ที่ไหนดีจึงจะ จึงจะหยิบถึง เดี๋ยวนะขอฝากไว้ที่ ที่นี่จะอยู่ไหมคะ โอ้โห ขอฝากไว้ที่นี่หน่อยนะคะหวังว่าป้าเปียกจะหยิบถึงเด้อจ้าเด้อ แล้วก็มีหินตรงนี้ด้วย อึ๊บถึงแม้ว่ามันจะอยู่ห่างนะคะ เก้าอี้จะต้องอยู่ห่างจาก โอ้ไม่ค่อยแข็งแรงเลย เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยทำไงดีเนาะ ทุลักทุเลน่าดู ป้าอาจจะไม่ปีนขึ้นไปนะคะ ไม่ปีนขึ้นไปที่เก้าอี้เนาะ ฝากไว้นี่ก่อนเด้อ ป้าอาจจะไม่ปีนขึ้นไปที่เก้าอี้ ก็คือ ไม่ได้เหยียบเรือสองแคมนะ แต่เหยียบเก้าอี้กับหินคนละขาเท่านั้นเองจ้า เนี่ย อ่ะขอวางไว้ข้างล่างหน่อยเด้อ โอ้ยไม่ได้เหยียบเรือสองแคมแต่ขาอยู่คนละฝั่งกัน ระหว่างเก้าอี้กับหินนะคะพี่น้อง ดูดูดู ดูว่าป้าเปียกจะทำสำเร็จไหม หรือว่าจะร่วงลงไปก่อนแล้วเนี่ยอย่าร่วงเด้อป้าเปียก เหยียบดีๆเด้อจ้าเด้อ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยล้ม จะล้มไหมเนี่ย ป้าเปียกลุ้นลุ้นลุ้นรีบเด็ดรีบเด็ดป้าเปียก รีบเด็ดแล้วก็รีบปลูก เสียงอะไรอะเสียงนก นี่ พอมองเห็นนิดนึงเพราะว่าป้าเตี้ยเนาะ ป้าเป็นคนเตี้ย ก็เอาดินดีใส่ก่อนด้วยนะคะ อึ๊บอึ๊บ กดให้แน่นๆ นกพิราบบินไปบินมาโฉบไปโฉบมา ทำเสียงดัง เย้ยอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเหอะ เจ้านกพิราบเอ้ยมาเยาะเย้ยป้าอยู่ได้ป้าพยายาม หาทางป้องกันอยู่นะคะ แต่มันก็ไม่ยอมหนี มันไม่ยอมหนีไปไหนเลย อีก เรื่องง่ายๆ ก็กลายเป็นยากเนาะ <laughs> เพราะว่าป้าไม่ได้ปลูกดอกไม้ปกติธรรมดานะคะ ป้าขึ้นมาปลูกอยู่ ให้มันลอยฟ้า ป้ามาปลูกอยู่ที่กระถางลอยฟ้า มันก็เลยยากที่ที่จะต้องปีนป่ายขึ้นมานั่นเอง โอ้โห ตรงนี้ดีด้วยนะคะ ที่มีก้อนหินให้ป้าได้เหยียบข้างหนึ่ง เพราะว่าถ้าปีนขึ้นไปที่เก้าอี้ทั้งสองขา มันคงจะเอื้อมไม่ถึงกับ ที่ดินเมื่อสักครู่นี้ นะคะ เอื้อมไม่ถึงที่ดินเมื่อสักครู่นี้ด้วย แล้วก็ ที่ที่ป้าฝากอันนี้ไว้อะ กิ่งพันธุ์นี้นะคะ มันก็จะยากด้วยแหละ นี่ เฮ้ย เด็ดเร็วๆป้าเปียก ประเดี๋ยวจะปวดขาก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าเปียกจะปวดขาก่อน แล้วก็จะ ปลูกไม่เสร็จนะสิ แล้วก็จะปลูกไม่เสร็จนะสิคะ ต้องทำให้เสร็จ ต้องทำให้สำเร็จให้ได้เด้อ นี่ต้นที่สามแล้ว กอที่สามแล้วนะคะสำหรับกระถางนี้ กอที่สามแล้วนะคะ จะต้องปลูกกระถางละสี่กอ นี่เอาดินดีกลบกลบกลบแล้วก็บีบบีบบีบแล้วก็ดันดันดัน มือหนึ่งก็ดันข้างล่างนะคะ เพื่อมันที่จะแน่นเนาะ เวลากด เวลากดเวลาบีบจะได้แน่นเนาะโอ้โห ป้าเปียกทำไมจะต้องทำมาราธอนขนาดนี้ ทำไมไม่รอให้คุณลุงกลับมาค่อยให้คุณลุงปลดเอากระถางลงมาให้ปลูกข้างล่าง คุณลุงก็ ไม่ค่อยมีเวลาว่าง ป้าเปียกเองก็ไม่มีเวลารอนะคะ รอไม่ได้ค่ะ ต้องรีบทำนะคะ ถ้ามีอะไรทำได้ ต้องรีบทำก่อนเลย ป้าเปียกเริ่มปวดขาแล้วเนอะ ป้าเริ่มปวดขาแล้วจ้า เริ่มจะขาสั่นแล้วเด้อ อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง อึบ ยัดลงไป ในในในหลุม ยัดลงไปที่ป้าขุดหลุมไว้ด้วยมือห้านิ้ว ของป้านี่แหละ แล้วก็มือหนึ่งดันข้างล่างเหมือนเดิม แล้วก็ บีบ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  บีบให้แน่น หวังว่าจะงามงามงาม แพร่ขยายพันธุ์งามๆอยู่ที่นี่นะจ๊ะ คุณนายตื่นสาย แต่ว่าที่นี่ไม่มีค่อยมีแดดเนาะ ก็จะมีบ้างบางเวลาอยู่หรอก มันคงจะมีดอกให้อยู่เนาะ เออ ใช่ คุณนายตื่นสายเป็นไม้ชอบแดดซะด้วย แต่กระถางนั้นโอเคเลย มีแดดถึงกระถางนี้ก็น่าจะถึงตอนบ่าย แต่กระถางนี้อยู่ในร่ม ไม่เป็นไร ขอให้มันติดก่อนนะ เพราะว่าตอนที่มันยังไม่ติดเนี่ย ตอนที่ยังไม่รากเดินมันก็คงจะต้องการร่มด้วยเหมือนกันแหละ ขอให้ติดก่อน เดี๋ยวค่อยให้คุณลุงมาเอากระถางออกไปไว้ที่กลางแดดให้ก็แล้วกัน อึ๊บ ห้อยโหนลงไปสิป้าเปียก สำเร็จไปอีกแล้วกระถางหนึ่ง เนี่ยออกมาเลย เหลืออีกหนึ่งกระถางนะจ๊ะ เหลืออีกหนึ่งกระถาง คราวนี้ คราวนี้ป้าไม่ต้องห้อยโหนกับเสาไม้ไผ่ แต่ป้าจะห้อยโหนขึ้นไปกับลำต้นของเต่าร้างนี้ก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นป้าต้องไปเอาดินมาก่อน ดินหมดแล้วจ้า โอ้โห ดินหมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาดินอีกก่อนนะคะ โอ้โห เหลืออีกหนึ่งกระถางสำหรับ เอ่อ อะไรนะ การปลูกที่มาราธอนมากของป้าก็คือ ปลูกต้นคุณนายตื่นสาย อยู่ที่กระถางลอยฟ้า ลอยฟ้า ลอยฟ้า ปลูกไปได้แล้วสามกระถาง ส่วนกระถางนี้ป้าปลูกตั้งแต่เมื่อวานมันอยู่ต่ำกว่าเพื่อนไม่ต้องห้อยโหน ก็คือกล้วยไม้แคระนะคะ ที่ป้ามาปลูกไว้เมื่อวานนี้ ว้าว หวังว่าจะมีไม้ลอยฟ้าดอกสวยๆที่ชื่อว่าคุณนายตื่นสายแล้วก็เอ่อกล้วยไม้แคระอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปเอาดินอีกก่อนนะคะ